ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยหุ้นกู้นะครับ หัวข้อ topic วันนี้ ซื้อหุ้นกู้เมืองไทยแคปปิตอลจำกัดมหาชน สองแสนห้าหมื่น บาท อายุ สี่ ปี เจ็ด วัน อัตราดอกเบี้ย สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี จะได้ดอกเบี้ยเป็นเม็ดเงินเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูกัน ฝากกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์ เป็นกำลังใจด้วยนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งและทุกประเภทด้วยนะครับ
บริษัทเมืองไทยแคปปิตอลจำกัดมหาชนเสนอขายหุ้นกู้จำนวน สาม ชุดด้วยกันชุดที่ หนึ่ง หุ้นกู้อายุ สี่ ปี เจ็ด วัน อัตราดอกเบี้ย สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ครบกำหนดไถ่ถอนปี สองห้าเจ็ดสอง นะครับ ชุดที่ สอง หุ้นกู้อายุ ห้า ปี หก วัน อัตราดอกเบี้ย สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี ครบกำหนดไถ่ถอนปี สองห้าเจ็ดสาม หุ้นกู้ชุดที่ สาม หุ้นกู้อายุ เจ็ด ปี สาม วัน อัตราดอกเบี้ย สี่จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ครบกำหนดไถ่ถอนปี สองห้าเจ็ดห้า นะครับ มูลค่าตาไว้หน่วยละ หนึ่งพัน บาท ราคาเสนอขายหน่วยละ หนึ่งพัน บาท หุ้นกู้นะครับ เสนอขายแก่ประชาชนทั่วไปและผู้ลงทุนสถาบัน ระยะเวลาการจองซื้อวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองห้าหกแปด นะครับ อันดับความน่าเชื่อถือตัวหุ้นกู้โดยบริษัท ฟิชเรตติ้ง ประเทศไทยจำกัด เมื่อวันที่ แปด กรกฎาคม สองห้าหกแปด นะครับ อยู่ภายใต้โครงการตราสารหนี้ของบริษัทเมืองไทยแคปปิตอลจำกัดมหาชนปี สองห้าหกแปด รวมถึงโครงการหุ้นกู้ของบริษัทเมืองไทยแคปปิตอลจำกัดมหาชนปี สองห้าหกแปด นะครับ วงเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาทนะครับ โดยหุ้นกู้ มีผู้จัดการการจำหน่ายหุ้นกู้และสำหรับการเสนอขายต่อผู้ลงทุนทั่วไปและผู้ลงทุนสถาบันนะครับ ได้แก่ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน ธนาคาร ซี ไอ บี ไทยจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสจำกัด บริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทยจำกัด บริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์ประเทศไทยจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์กรุงไทยเอ็กซ์สปริงจำกัด บริษัทหลักทรัพย์ ดาโอประเทศไทยจำกัดมหาชน ธนาคารเอ่อบริษัทหลักทรัพย์ธนธนชาติจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์ ซี จี เอส International ประเทศไทยจำกัด บริษัทหลักทรัพย์พายจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์ กรุงศรีจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์โกแบคจำกัด บริษัทหลักทรัพย์บูเบล จำกัด บริษัทหลักทรัพย์เกียรตินาคินภัทรจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์บิยอนจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์ ยู โอ บี เค เฮียนประเทศไทยจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์ ทรินิตี้จำกัดนะครับ ผู้จัดการการจำหน่ายหุ้นกู้สำหรับการเสนอขายหุ้นกู้ต่อผู้ลงทุนสถาบันทั่วเอ่อทั่วไปและผู้ลงทุนสถาบันได้แก่ธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน ผู้แทน ผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้และนายทะเบียนหุ้นกู้ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนนั่นเองนะครับ
ซื้อหุ้นกู้ สองแสนห้าหมื่น บาท อายุ สี่ ปี เจ็ด วันนะครับ ให้อัตราดอกเบี้ยทุกๆ สาม เดือน อ่า เรามาดูกัน เดือนที่ หนึ่งถึงสาม เงินต้น สองแสนห้าหมื่น บาท ดอกเบี้ย สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ จำนวนวัน เก้าสิบ วัน ดอกเบี้ยให้รับ สองพันสามร้อยสี่สิบสองบาทสี่สิบเจ็ด สตางค์ เดือนที่เจ็ด เดือนที่ สี่ถึงหก จำนวนวัน เก้าสิบเอ็ด วัน ดอกเบี้ยให้รับ สองพันสามร้อยหกสิบแปด บาท สี่สิบเก้า สตางค์ เดือนที่ เจ็ดถึงเก้า จำนวนวัน เก้าสิบสอง วัน ดอกเบี้ยให้รับ สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ บาท ห้าสิบสอง สตางค์ เดือนที่ สิบถึงสิบสอง จำนวนวัน เก้าสิบสอง วัน ดอกเบี้ยให้รับ สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ บาท ห้าสิบสอง สตางค์ รวมอัตราดอกเบี้ยทั้งหมดคือ สามหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง บาท สิบเก้า สตางค์นะครับ รับอัตราดอกเบี้ยไปเลย อัตราดอกเบี้ยหักภาษีจ่าย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง บาท สิบเก้า สตางค์ หัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ ห้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด บาท สามสิบสาม สตางค์นะครับ ลบลงเหลือ สามหมื่นสองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ บาท แปดสิบหก สตางค์ รับไปเลยนะครับ สรุปเงินต้น สองแสนห้าหมื่น บาท บวกดอกเบี้ย สามหมื่นสองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ บาท แปดสิบหก สตางค์ เป็น สองแสนแปดหมื่นสองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ บาท แปดสิบหก สตางค์ รับไปเลยนะครับ
ก่อนจากกันนะครับกลับมาพบกับอัตราการคำนวณอัตราดอกเบี้ยหุ้นกู้เมืองไทยแคปปิตอลจำกัดมหาชนได้ใหม่ในคลิปหน้าเราจะเปลี่ยนชุดเปลี่ยนตัวเลขนะครับของอัตราดอกเบี้ยไปเรื่อยๆนะครับเพื่อให้ทุกท่านได้รู้นะว่าถ้าเราจะลงทุนนะครับซื้อหุ้นกู้ตัวนี้จะได้อัตราดอกเบี้ยประมาณเท่าไหร่ก่อนจากกันนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งและก็ทุกประเภทด้วยนะครับ ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับหากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ หนึ่ง เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ สอง มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับสาม พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย บัญชีม้าซิมม้านะครับเปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะโทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะนะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุกสามปีหรือปรับ สามแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก สองถึงห้า ปีหรือปรับนะครับ สองแสน ถึง ห้าแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับครอบคลุมบัญชีม้าซิมม้าบัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วยเพราะนั้นระมัดระวังนะอย่าตกเป็นเหยื่อนะครับของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาจะเอาบัญชีเรานะครับไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน คิว อาร์ Code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับ หากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้ และให้คุณสแกน คิว อาร์ Code นะครับ เพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่ เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับ เพื่อรับเงินไม่มีนะ ใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะ และจะได้รู้ความเป็นจริง เพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ มาอีกแล้วนะครับ หลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมาย ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับ โดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับ ทำเลียนแบบได้เนียนมาก สอง นะครับ หลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะนะครับ รับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับ สาม มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจ มีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับ แรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับ เพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆ เพื่อเป็นการซื้อใจคุณ แล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับ แต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ สี่ นะครับ มีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับ และหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับ สอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับ ให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริง แล้วก็สาม ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุน ไม่มีการลงทุนใดนะครับ ที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ